หมูสามตัวหนังสือเด็กสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะคุณแม่ขาตามคำเรียกร้องเลยค่ะสำหรับการรีวิวการ์ดในตำนานแบบนี้ค่ะ การ์ดกล่องน้ำเงินกับปากกาพูดได้นะคะ ของเรานะคะทุกแผ่นสามารถใช้ร่วมกับปากกาพูดได้ได้นะคะ แม่วันนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเล่นให้ดูนะอันดับแรกนะแม่จิ้มตรงนี้ก่อนนะคะสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ Let's start.
หลังจากนั้นจิ้มไปที่การ์ดนะคะ
Rabbit.
เขาจะออกเสียงมีเสียงสัตว์ร้องแบบนี้ด้วยนะคะ
Buffalo.
สำเนียงนี่คือเป็น native
Turkey.
มากๆเลยนะคะ ใช้ได้ใช้ได้
Horse.
ทุกหมวดเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเปลี่ยนหมวดให้ดูนะคะหมวดสัตว์นี่ค่ะ
Cow.
กิ้งกรังกิ้งกรังไปเรียบร้อยต่อไปค่ะ ดูที่หมวดผักแบบนี้ค่ะหมวดอาหารนะคะ
Grilled fish.
แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ สวยมากค่ะ
Soup.
และใช้ร่วมกันได้นะ ทุกหมวดนะคะ
Spaghetti.
ได้ภาษาภาษานี่คือสำเนียงที่เป็น native speaker เลยนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ
Onion.
แม่ดูโอ้โห
Coriander.
ผักชีนี่เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะคะ
Pea.
แนะนำเลยค่ะสำหรับปากกาพูดได้คู่กับตัวการ์ดกล่องน้ำเงินนะคะ